ถ้าปกติเมื่อก่อนจะต้องหลุดมือติดมือมาแล้ว สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ จะมาโชว์ผมสวย แม่สุเป็นคนที่แบบรักผมมากๆค่ะโดยเฉพาะสมัยก่อนๆจะเห็นไหมคะว่าแม่จะไม่เปลี่ยนทรงผมเลยจะดูแลแบบอยู่ทรงนี้ตลอดแต่หลังๆเราก็แบบว่าต้องเปลี่ยนลุคเนาะเพราะว่าหน้าที่การงานมันก็ต้องทำไปตามความเหมาะสม แต่ต้องบอกว่าโอ้โห ผมเสียมากๆอยู่พักหนึ่งแต่สุดท้ายนะคะ ไม่ได้เรายอมไม่ได้ค่ะยอมให้ผมบางไม่ได้ยอมให้ผมร่วงไม่ได้ที่สำคัญยอมให้ผมหงอกไม่ได้ถึงแม้ว่าปีนี้จะห้าสิบสามแล้ว เราจะยอมให้ผมเราขาวหรือเราหงอกแล้วดูแก่ไม่ได้ค่ะเพราะว่าสามีเป็นคนที่ชอบ ลูบผมเรามากเขามีความสุขเวลาลูบหัวเราแล้วผมนุ่มๆสลวยๆก็มีความสุขมากเราต้องดูแลตัวเองอยากบอกเคล็ดลับนะคะ ZANE Hair Care Hair Tonic Plus ทู ตัวนี้เป็นตัวที่ฉีดตามเนี่ยตามร่องพวกนี้รอยแสกตรงไหนที่ผมบางมันจะช่วยให้ผมเราแข็งแรงแล้วก็รากผมเราแข็งแรงด้วยที่สำคัญช่วยชะลอผมหงอก พอผมเราแข็งแรงรากผมเราแข็งแรงมันจะงอกช้าลงนะคะเพราะฉะนั้นใครที่กลัวแก่ต้องจัดเลยใช้ได้ตลอดนะเพราะว่าพี่สุเนี่ยพกมาที่ทำงานก็สามารถใช้ได้เวลาช่างผมเขาทำผมให้เราก็ระหว่างวันเราก็ทำได้แล้วก็ฉีดได้ จะใช้ที่บ้านก็ได้นะคะจัดเลยนะตัวเนี้ยทำให้ผมแข็งแรงอยากจะโชว์ความแข็งแรง ถ้าปกติเมื่อก่อนจะต้องหลุดมือติดมือมาแล้ว ไม่มีค่ะ เป็นไงแข็งแรงไหมคะ สุดๆค่ะ ผมหงอกก็ จางลงเยอะนะคะ ผมร่วงผมบางผมหงอกรัดทูเอาอยู่ค่ะ
โทรเลย ศูนย์สอง สองหกสาม ห้าเก้าเก้าเจ็ด หรือ แอดไลน์ แอท เซน ที เอช อย่าลืม ที เอช ด้วยนะคะ